ดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง aom สตอรี่วันนี้มาเปิดรายการ aom garden ก็คือจะ รีวิวพวกต้นไม้อะไรอย่างนี้ต่างๆค่ะ กินจุ กินจุไปหน่อยค่ะเมื่อเย็นวันนี้ กินจุมากตั้งแต่มื้อกลางวันแล้วเนี่ยกินจุตั้งแต่มื้อกลางวันแล้วเนี่ย นี่คือ ข้างหลังก็คือ เดี๋ยวไปชี้ อัน แล้วต้นมะนาวแล้วผลพริกอยู่ได้ยังไง ที่ฉันชี้อยู่คือต้นพริกนะเจน ส่วนนี้ นี่ก็คือต้น ส่วนนี้ก็คือต้นที่มันเห็นผลแดงๆ ผลสีแดงๆอ่ะเห็นไหมนะ พริกสิจี โอ้ย มันคุณดูมองไม่น่าเห็นอ่ะ เนี่ยมันอันนี้คือพริกค่ะพริกค่ะ <laughs> พริกพริกและมีกะเพราด้วยค่ะ ใส่มันนะ จริงๆไม่ใช่สวนเราหรอก <laughs> อ่ะส่วนนี้นี่ตอนนี้ดูดูดูเดี๋ยวหาว่าไปชี้หาเรื่องคนอื่นเขาอีกส่วนนี้ก็คือต้นมะนาวค่ะมะนาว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 ลูกโตๆมะนาวมะนาวมะนาวไม่เอาไม่เอา อืม และก็มีต้น ต้นที่ต้นที่มันแบบ คือคือปลูกนานที่สุดแล้วค่ะ อันนี้อาจจะไม่อันนี้อาจจะมีตัดต่อปะไม่ไม่มีตัดต่อหรอกค่ะ มันตัดต่อไม่ไม่ค่อยเป็นค่ะ นี่ค่ะ ต้นนู้นค่ะต้นมะม่วงค่ะแต่มันใบมันข้างใบใบใบมันใบมันเยอะกว่าผลดีไง มันน่า อันนี้ก็คือฤดูหนาวแล้วค่ะ แต่ที่บ้านแทบไม่เปิดแอร์เลย อืมแต่ทุกคนก็คือสุขสันต์วันคริสต์มาสด้วยนะคะ เจ็บ <laughs> เมื่อกี้
แต่เดี๋ยวถ้ามันมาถึงกกตใช่ปะ
หินแทงค่ะ
กกต กกตก็บอกว่าให้ทุกกกตไปรับหนังสือ
อ๋อเมื่อกี้เสียเสีย อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะไม่ต้องไปสนใจนะเสียงเมื่อกี้ ถือถือก็ไม่ค่อยได้ ได้อะ aom garden ส่วนใหญ่ก็ อืม อืมนี่ตอน ตรงโน้นค่ะ โอ้ย นี่ต้นอะไรมิ ต้นนี้ต้นที่มันดอกไม้เป็นสีเหลืองๆก็คือต้นทองอุไรค่ะ อันนี้คือเราจะไม่บอกประวัติอะไรเท่าไหร่นะ ไม่พูดอะไรเยอะเท่าไหร่ นี่ อันนี้เราก็จะมารีวิว สัตว์เลี้ยงกันบ้างนะคะ ตัวนกตัวนั้นนั่นนั่นนกมันตัวดำ ดำดำตาแดงๆเนี่ย เอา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 ฮัลโหล ดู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  ดูดู นี่คนนกกาเหว่าตัวหนึ่งค่ะ หนึ่งตัวอันนี้ก็คือบอกว่า เผื่อมีคนถามว่ากรงนี้กรงหนึ่งมีนกกี่ตัวก็คือ หนึ่งกรงหนึ่งตัวหนึ่ง นก กรงหนึ่งกรงหนึ่งอะ กรงหนึ่งกรงและนก กรงหนึ่งนกหนึ่งค่ะ หนึ่งตัวค่ะ <laughs> อะไรหนูใช้กล้องหน้า พี่ลีพี่ลี พี่ลีหนูใช้กล้องหน้า พี่ลีหนูใช้กล้องหน้า หนูบอกว่าใช้กล้องหน้ามันไม่เห็นหรอกนอกจากหนูไปนั่งแล้วมันจะเห็นเป็นภาพข้างหลังอย่างเดียวอะค่ะ <laughs> อะไรเนี่ย โอกาสเห็นมันก็สูงเลยท่านโอนใช้มุมกล้องอย่างนี้ยัง ทำไมอะ ไม่เอากล้องเหรอ ทำไมงั้น มันก็ยิ่งเห็นเพราะหนูก็ใช้มุมสูงบ่อยเหมือนกัน มีอะไร ทำไมไม่ออกกล้องอะ ทำไมอะ
เดี๋ยวเจ้าคุณพ่อรู้ว่าที่ไปอยู่ที่นี่
มีคน นี่เป็นเจ้าหญิงหนีออกมาจากวัง
<laughs> โอ๊ย อัน อันนี้จะถ่ายคลิปดีๆแล้วเนี่ย <laughs> โอ๊ยปวดหัว เล่นอะไรเนี่ย อันนี้ อืม อืม อันนี้ขอรีวิวต้นโน้นก็แล้วกัน คลิปนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะยาวมากเป็นวอล์กสั้นๆนะ นี่เตะเลย <laughs> นี่ นี่ก็คือต้นเผือกเผือกค่ะ นี่มีมดด้วยจ้า หนูจะมองต้นเผือกมี มด แต่ไม่ไม่เห็นหรอกแต่เราเห็น
แนะนำมะนาวยักษ์หรือยัง ใหญ่กว่าหน้าคน
อะไรเนี่ยเหมือนว่าหรือหน้าใหญ่เลยนะ ไหนมะนาวใหญ่ มะนาวไหนเนี่ย อะไร มะนาวมีตรงไหนฮะช่างเขาช่างนะไม่เห็นจะมีเลย ดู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 ใครอืมวันนี้จะมาเล่าเล่าอะไรหน่อยก็แล้วกันเล่าเล่านะเล่าสู่กันฟังไม่ใช่ค่ะ The stop is the not stop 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 right now.